หัวกระชายครับนี่ โอ้ บ่น้อยครับนี่ เต็มกะละมังเนาะ แต่ว่าบางพื้นที่เพิ่นเอิ้นว่าขิงจีนครับ บางพื้นที่เพิ่นเอิ้นว่าว่านพระอาทิตย์ บางหม่องเพิ่นก็ว่าเป็นโสมของไทย ซึ่งเฮาเคยได้ยินแต่ว่าโสมของเกาหลีเนาะ อันนี้เขาว่าโสมไทยพะนะครับ เอาครับ พ่อพี่น้องครับ มื้อนี้เฮามาเว้าจากันเรื่องของการปลูกต้นกระชายนะครับ หลังจากที่พ่อแม่พี่น้องครับ มื้อวานนี่ผลปรากฏว่าฝนตกแฮงคักในพื้นที่ครับ ไร่ภูเฉลิมครับ ตอนนี้ครับ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง มะค่าบูรพา มหาสารคาม จุดที่ 2 ครับ นั่นก็คือไร่ภูเฉลิมนะครับ ในพื้นที่ 6 ไร่นะครับ มีการบริหารจัดการพื้นที่ ในการจัดเป็นฐานการเรียนรู้ต่างๆนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ สำหรับอยู่หม่องนี้เนาะครับ ไร่ภูเฉลิมครับ ครับ สำหรับมื้อนี้เฮามาเว้าจาเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกพืชสมุนไพรครับ อุ้ย บรรยากาศครับ ตอนนี้กำลังคึกคัก หลังจากมื้อวานฝนตกเนาะ แฮงพอสมควรครับ ก็เลยเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้อง ชาวไร่ชาวนา ชาวสวนครับ บรรยากาศคึกคักครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหม่องนี้ครับ ไร่ภูเฉลิมเนาะ อาจารย์วรารัตน์ ภูเฉลิม เพิ่นพาลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นมาปลูกกระชายนะครับ พอดีเลยนะครับ ทันฝนพอดีเนาะนะครับ ซึ่งรายละเอียดต่างๆ เฮามาเบิ่งกันครับ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร แฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับ มื้อนี้พามานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกกระชายนะครับ ซึ่งตอนนี้เพิ่นก็ปลูกมาได้หลายแถวแล้วครับนี่ นี่ พอตะปลูกไว้เรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็ห่มดินไว้แบบนี้ บุ้ย มาตรฐานปานหยังนะครับ นี่นะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะครับ ของไร่ภูเฉลิมหม่องนี้เนาะ เอา บัดนี้เฮามาเบิ่งนะครับ รายละเอียดต่างๆกันนิดนึงนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้อง ผู้ที่มีความสนใจในการที่อยากสิปลูกกระชายเนาะ สำหรับกระชายอย่างที่ผมได้เว้าจาให้พ่อแม่พี่น้องฟังไปเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ว่า บางหม่องเพิ่นก็เอิ้นกระชาย ซึ่งเป็นส่วนมากของประเทศไทยเนาะ ต้นกระชาย หัวกระชายต่างๆนะครับ แต่ว่าบางพื้นที่นี่เพิ่นเอิ้นว่าว่านพระอาทิตย์พะนะครับ แล้วก็บางพื้นที่เพิ่นเอิ้นว่าขิงจีน แล้วก็มีบางส่วนเพิ่นว่านี่แหละคือโสมไทย เฮาเคยได้ยินแต่ว่าโสมเกาหลีเนาะครับ บัดนี้นี่มีโสมไทยนะครับ ซึ่งปกติแล้วนี่พืชประเภทกระชายเฮานี่ ในการปลูกนี่เฮาส่วนมากเฮาสิปลูกไว้นำฮั้วนำสวนนะครับ สำหรับคนไทย คนอีสานบ้านเฮาเนาะ โดยเฉพาะยิ่งคนอีสานบ้านเฮา สำหรับดินนี่ ในการปลูกนี่เพิ่นสิมักดินร่วน หรือดินร่วนปนทราย นี่พอดีพอดี ดินร่วนปนทรายนี่ครับ นี่เป็นดินอยู่ไฮ่เนาะ บัดนี้ก็เลยถามว่าทำไมถึงทำเป็นคูแบบนี้ คือเฮ็ดเป็นยกร่องแบบนี้ เฮ็ดเป็นคูแบบนี้ เนื่องจากว่าถึงแม้ว่ากระชายนี่สิเป็นพืชสิมักน้ำมันเถาะ แต่คันน้ำขังนี่บ่ได้ ตายนะครับ ดังนั้นก็เลยมีการยกร่องงามๆแบบนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ดังนั้นนี่พ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากสิมาสิไปปลูกกระชาย คันสิปลูกอยู่ฮั้วอยู่สวนง่ายๆนี่ก็บ่ต้องยกร่องหยังยากนะครับ คือในพื้นที่สูงกลเลย แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราปลูกแบบนี้ในลักษณะแบบนี้ต้องยกร่อง ถ้าบ่จั่งซั้นนี่น้ำมันสิขังครับ พอถ้าขังแล้วมันสิตายครับ หัวมันสิเน่าเนาะ มันสิเกิดเชื้อราต่างๆ ตายจ้อยนะครับเนาะ เอาบาดนี้เฮามาเบิ่งครับ วิธีการปลูกต่างๆ เป็นจั่งใดเนี่ย เอาเบื้องต้นนี่คือเห็นลักษณะจั่งซี้ครับ นี่คือการเตรียมขุมเตรียมดินนี่ เพิ่นเอาปุ๋ยคอกใส่ เพิ่นเอาปุ๋ยคอกใส่ซะก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ย้ายกระชายมานะครับ เพื่อสิกะระยะต่างๆนะครับ ซึ่งเบิ่งจากตรงนี้นี่คือประมาณ 30 เซนครับ นี่ 30 เซน เห็นบ่นี่ ลูกๆนักเรียนเพิ่นกำลังนี่ทำการปลูกอยู่นะครับ โดยวิธีการนี่ครับ นี่หลุม นี่หลุม พ่อแม่พี่น้องครับ นี่หลุมนี่ขุดลงเลิกจักหน่อย แต่ว่าอย่าเลิกหลายนะครับ พอดีพอดีเนาะ นี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่ ลูกหลานคำแพงกำลังเฮ็ดอยู่นี่ หลังจากนั้นนี่ปั๊บเรียบร้อยแล้วนะครับ พอได้ขุดได้สักระยะหนึ่งนี่ ปุ๋ยคอกเพิ่นเอามาอยู่นี่ หลังจากนั้นก็เอามาผสมปนเปกันนี่ครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ หลังจากนั้นวิธีการคือไหนบัดนี้ ก็เอาหัวมานะครับ ก็เอาลงใส่ปั๊บนะครับ ก็ถมเลยครับ บ่ได้มีหยังหลายเด้ ตั้งขึ้นแบบไหนวิธีการ เอา นี่ เอา โอ้ ตั้งขึ้นจักหน่อย โอ้ นี่ โอ้ จังซี่ เอาให้หัวโผล่ดินนะครับ ซึ่งอันนี้คือหัว โอ้ หมายถึงว่ามันนี่ขึ้นทั้งนี้ ทั้งจังซี่เห็นบ่ ท่านคุณครูอาจารย์พี่ติ่ง นี่คือจังซี่เห็นบ่นี่ คือมันได้เกิดขึ้นนี่เห็นบ่ ขึ้น แล้วข้างล่างนี่คือคล้ายๆว่าเป็นฮากที่มันสะสมอาหารสำหรับในการเลี้ยงต้นอ่อนเนาะ นี่ครับ นี่คือลักษณะของหัวเนาะครับเนาะ โดยนี่ครับ นี่มันสิเกิด นี่มันสิเกิดขึ้นจากนี่ ส่วนอันนี้คือฮาก ฮากที่มีการสะสมอาหารแล้วนะครับ เฮาหลังจากมันก็สิงอกขึ้นจากนี่เลยนะครับ หรือคันบ่พิถีพิถันมากมายก็คือถมเลย แต่ว่าอย่าเอียงขึ้นแบบนี้ ให้ขึ้นทางนี้เนาะ เอานะครับ เอาเมื่อกี้นี่ เอานี่ เอาไม้น้ำฝน นี่ วิธีการเนาะ เอาสำหรับผมเฮ็ดเมื่อกี้ก็บ่ทันถืกวิธีการปานใด ผมก็นึกว่าสิถมบับโลด มันบ่แม่นตัวนี้ วิธีการก็คือเฮ็ดให้ทางอันนี้นี่มันขึ้นนะครับ ส่วนรากที่เป็นรากสะสมอาหารเสียบลงจึบนะครับ แบบนี้เนาะ นี่วิธีการ ถามว่าความห่างนี่เท่าไหร่ครับ ความห่างนี่ระหว่างต้นกับระหว่างแถวนี่คือ 30 เซน 1 ไม้บรรทัดครับ 1 ไม้บรรทัดนะครับ นี่เห็นบ่ จังซี่แหละครับ เอา ตอนนี้กำลังทำการปลูกนะครับเนาะ นี่ พี่น้องครับ นี่ ซึ่งสำหรับพันธุ์กระชายเฮานี่ สามารถที่สอบถามได้เด้อครับเด้อ อยู่นี่ก็มีจำหน่าย หรืออยู่บ่องซั่นอยู่ตามท้องตลาดต่างๆ นี่เห็นบ่ งามๆแบบนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ สามารถสิสอบถามมาได้ครับ 0899428684 พ่อแม่พี่น้องถ้าอยากได้เนาะ หลายๆคนนี่ครับ นี่มีแต่หัวงามนี่ครับ พูด นี่เห็นบ่ครับนี่ นี่ โอ้ เอา จังได๋โทรศัพท์มาประสานกันแล้วกันนะครับเนาะ นี่ มีแต่หัวงามครับนี่ เอานี่แถวปลูกแถวสุดท้ายแล้วครับนี่ แต่ว่าแถวต่างๆที่ผ่านมานี่คือปลูกเรียบร้อยแล้ว ป๊าด เป็นแถวงามปานหยัง หลังจากปลูกเรียบร้อยแล้วก็สิเอาเฟี้ยงครับ หรือเอาฟางมาทำการห่มดิน ห่มดินเพื่ออะไร ห่มดินเพื่อที่จะรักษาความชื้นนะครับ รักษาความชื้นนะครับ สำหรับดิน สำหรับให้เหมาะต่อการงอกของต้นกระชายเนาะ เอา นี่คือมื้อนี้เฮามาเว้าถึงเรื่องคลิปตรงนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดของการว่าสิเกิดดีปานใด หรือว่าอิหยังต่างๆ เฮาจั่งมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เอามาเว้าถึงเรื่องสรรพคุณจักหน่อย สำหรับเรื่องสรรพคุณนะครับ เบื้องต้นนี่ เนื่องจากว่าเป็นโสมไทย เขาบอกว่าบำรุงร่างกายนะครับ เป็นยาอายุวัฒนะว่าซั่นว่านะครับ โดยถ้าจะทำลักษณะเป็นยานี่ บางคนบอกว่าเฮ็ดเป็นกระชายผงก็ได้ หรือบ่ซั้นต้มกินหัวก็ได้นี่ ต้มหัวแล้วก็ดื่มเป็นเครื่องดื่มนะครับ ก็ได้เนาะ และนอกจากนั้นเนี่ยที่สำคัญที่สุดพ่อแม่พี่น้องที่ปลูกมาเนี่ยก็คือว่า เพิ่นปลูกเพื่อที่จะเอาไปทำเป็นอาหาร หมายถึงว่าเป็นเครื่องแกง อย่างเช่นการทำน้ำขนมจีนน้ำยา ขนมจีนน้ำยานี่ เป็นส่วนประกอบเลยว่าซั่นเถาะ คันมีกระชายนี่คือหอมเลยเนาะ และนอกจากนั้นครับ เวลาในการแกง ในการผัด ผัดพริก ผัดอิหยังต่างนี่ เกี่ยวกับอาหารประเภทจำพวกปลา เช่นผัดพริก ผัดเผ็ดปลาดุก ผัดเผ็ดปลาไหล หรือผัดเผ็ดอิหยังต่างๆ ที่มันคาวนี่ กะใส่ตรงนี้ครับ ใช้ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือดอก ก็คือกระชายตรงนี้ ขิงจีนตรงนี้แหละครับ ในการที่ใช้ในการประกอบอาหารเนาะนะครับ เดี๋ยวส่วนรายละเอียดต่างๆ ผมเบิ่งจากตำรับตำราแล้ว ผลปรากฏว่าสรรพคุณมีตั้ง 44 สรรพคุณ มีตั้ง 44 ข้อ เดี๋ยวพอแต่มันเกิด เฮามาขุด หลังจากนั้นเฮาจั่งมาไล่เบิ่งว่า 44 ข้อมีหยังแหน่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีสรรพคุณทางยาหลายอย่างหลายแนวนะครับ และนอกจากนั้นใช้ในการประกอบอาหารเนาะครับเนาะ เอา บัดนี้เฮามาเบิ่งกันจะๆ เลยครับ นี่คือวิธีการในการห่มดินครับ เอาเฟืองนะครับ หลังจากที่เก็บเกี่ยวเรื่องของไฮ่นา เรื่องของนาข้าวเรียบร้อยแล้ว เฮาก็อัดเฟียงไว้ครับ เป็นก้อนแบบนี้ หลังจากนั้นก็เอามาใช้ประโยชน์นะครับ ในการห่มฟางแบบนี้นะครับ นี่คือลักษณะนะครับเนาะ เอา ส่วนรายละเอียดการเกิด สิเกิดดีหรือเกิดบ่ดีต่างๆ จั่งใดแน่ รวมไปจนถึงเรื่องของการเจริญเติบโตในแต่ละช่วงนะครับ ตั้งแต่เกิดฮอดลงหัว เดี๋ยวหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานจังสิมาเว้าจาให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังนะครับ ในคลิปต่อๆ ไปครับ สำหรับวันนี้ครับ สิ่งที่พ่อแม่พี่น้องได้รับความรู้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คือเรื่องของการปลูกกระชาย หรือขิงจีน หรือว่านพระอาทิตย์นะครับ หรือว่าโสมไทยนะครับ ว่ามีวิธีการปลูกจังซี่ละนะครับ ปลูกแบบบ้านๆ เฮาแบบจังซี่ และนอกจากนั้นครับ เรื่องสรรพคุณก็บางส่วนนะครับ ที่นำเสนอเนาะ ส่วนรายละเอียดต่างๆ เฮาจังมาเว้าจากันอีกเทื่อนึงครับ เอา สำหรับมื้อนี้ครับ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงาน พร้อมกับอาจารย์วรารัตน์ ภูเฉลิมกับลูกศิษย์ลูกหานะครับ ก็ขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ